เครื่องจักรกลในโรงงานแห่งหนึ่ง เมื่อเราปรารถนาให้มันเดินเครื่องทำงานอยู่ เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่จะปรุงแต่งประกอบการ เป็นต้นว่า น้ำมันหรือไฟฟ้า เราก็หาน้ำมัน หาไฟฟ้ามาบรรจุลงไปให้แก่เครื่องจักรกลนั้น มันก็จะเดินเครื่องทำงานอยู่ก็เท่านั้น น้ำมันหรือไฟฟ้าก็พึงเป็นอาหารของเครื่องจักรกลนั้น หน้า 204 รถยนต์คันหนึ่ง เมื่อเราปรารถนาให้มันวิ่งทำงานให้เราอยู่ เราก็หาอุปกรณ์ที่จะปรุงแต่งประกอบการให้มัน เป็นต้นว่า น้ำมันและไฟฟ้าก็เท่านั้น สั้นที่สุด ตรงตัวที่สุด สบายที่สุด ง่ายที่สุด อาหารก็คือธาตุแท้ๆตรงๆที่นำมาเป็นอุปกรณ์ที่จะปรุงแต่งประกอบการให้พลังงาน หรือชีวิตการงานของเครื่องยนต์นั้นๆดำเนินอยู่และดำเนินไป คนก็คือเครื่องยนต์ชั้นดียิ่งชนิดหนึ่ง ที่อาศัยคาร์โบไฮเดรตบ้าง โปรตีนบ้าง วิตามิน A B C บ้าง น้ำบ้าง เกลือแร่ต่างๆ เล็กน้อยบ้าง มาเป็นอาหาร แล้วก็จัดหาสิ่งเหล่านั้นให้ตรง ให้ง่าย ให้สบายที่สุดมาให้มัน หรือนำมาบริโภค ผู้ใดเข้าใจตรง เข้าใจแท้ ในคำว่า อาหาร ในคำว่าธาตุแท้ๆ ตรงๆ ที่จะนำเข้าไปเป็นอุปกรณ์ เพื่อปรุงแต่งประกอบการให้แก่ชีวิตได้ อย่างไม่งมงายลุ่มหลง ไม่เข้าใจผิดไปมัวเมา สิ่งฉาบพอกหลอกล่ออื่นๆ ที่มันถูกสร้าง ถูกหุ้มขึ้น ไม่ยึดมั่นถือมั่นผิดๆ ในชื่ออาหารแปลกๆ ในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสต่างๆ อันไม่ใช่ธาตุแท้ๆ ตรงๆ คนผู้นั้นย่อมบริโภคอาหารอย่างถูกต้อง อย่างง่าย อย่างสบาย อย่างไม่หลง โง่ทำความเหน็ดเหนื่อยให้แก่ตน โดยเปล่าประโยชน์แน่ๆ นั่นคือผู้พ้นทุกข์ที่แท้จริง และคือผู้เลี้ยงง่ายที่ถูกต้องตามพระพุทธพจน์ที่ทรงสอนนักสอนหนาจริงๆ จึงอย่าไปหลงเข้าใจคำว่าผู้เลี้ยงง่ายอย่างเพี้ยนเพี้ยนผิดผิดอยู่ในแบบตามใจกิเลสตัณหาของผู้มีกิเลสตัณหาเป็นอันขาด ธาตุแท้ๆตรงๆ ที่คนจำเป็นจะนำมาเป็นอุปกรณ์ปรุงแต่งประกอบการให้กับชีวิตดังกล่าวแล้วนั้น ก็มีอยู่ในผัก พืช ผลไม้ทั้งสิ้น เราก็กินผัก พืช ผลไม้ต่างๆ เข้าไปก็แล้วกัน คาร์โบไฮเดรตมีในข้าวต่างๆบ้าง ในเผือก ในมัน บ้าง โปรตีนมีในผักตระกูลถั่วทั้งหลาย วิตามินต่างๆ มีอยู่ในผักนานาชนิด แม้เกลือแร่ก็ตาม เรารู้จริง รู้ชัดอย่างนี้ ก็นำธาตุแท้ๆ ตรงๆ ที่มีอยู่ในพวกผัก พืช ผลไม้พวกนี้มากิน หน้า 205 จะเหน็ดเหนื่อยมากที่สุดก็เพียงหาผัก พืช ผลไม้ต่างๆ อันมีธาตุแท้ๆ ตรงๆดังกล่าวแล้วนั้น มาให้ได้เท่านั้น แล้วก็นำมากินเข้าไป ผัก พืช ผลไม้บางอย่างอาจจะต้องแปรธาตุทางเคมีมันลงบ้าง เช่น ต้องต้ม ต้องคั่ว คือต้องลดค่าของธาตุบางชนิดในพืช ผัก ผลไม้ลงบ้าง ไม่เช่นนั้นมันทำปฏิกิริยากับเซลล์ในลิ้น ในร่างกายของเราแรงไปก็ควรทำ และควรทำเพียงพอดีตรงๆ แท้ๆ สมเหตุสมผลเท่านั้น ก็พอแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปมัวหลงในชื่อของอาหารที่คนเขาตั้งขึ้นหลอกคนด้วยกันเก่งนัก และไม่ควรหลงเหน็ดเหนื่อย ปรุงรูป ปรุงรส ปรุงกลิ่น ปรุงเสียง ปรุงสัมผัสให้มันจนเกินขอบเขต กว่าจะได้กินหอบหักหัก เสร็จแล้วบางทีก็ไม่สมใจด้วย เพราะไม่อร่อยเลยยิ่งทุกข์หนักทับถมตนซ้อนทุกข์เข้าไปอีก ก็เพราะความหลงยึดติดในกามคุณห้า กับหลงยึดติดในบัญญัติสมมุตินั่นเอง คนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำเพียงพอดี อย่างแท้จริงกันเอาเลยจริงๆ มันทำกันมากจนล้นจนเกินขอบเขต เฟ้อ จนยึดมั่นถือมั่นผิดผิดโง่โง่ทำให้ตนเองทุกข์ทรมาน เหน็ดเหนื่อยไม่เข้าการ เพราะไปมัวยึดมั่นเอาอย่างแน่นหนาว่า การกินจะต้องมีสิ่งนั้น ชื่อนั้น จะต้องมีสิ่งนี้ ชื่อนี้ รูปอย่างนั้น รสอย่างนี้ กลิ่นอย่างนู้น กรอบอย่างนั้น มีคาว มีหวาน มีของหนัก ของเบา ของว่าง ของแกล้ม อะไรต่ออะไรให้ล้นหลากเกินขอบเขตของอาหารแท้ๆจริงๆ มีเครื่องประกอบอะไรต่ออะไรนานา รูปร่างล้วนแยกแยะ แบ่งแจก แปรรูป แปลงรส ยักกระสาย กลิ่น เบี้ยวสัมผัส ให้เป็นนุ่ม เป็นกรอบ อะไรต่ออะไรไปต่างๆ สารพัดแท้ๆจริงๆ ก็เพียงบรรจุเจ้าธาตุแท้ๆตรงๆ ที่มีในพืช ผัก ผลไม้ นั้นให้เข้าไปในกระเพาะ เพื่อจัดการแบ่งแยกแจกออกไปใช้งานในร่างกายเท่านั้น ก็แสนจะยุ่งยากหลากวิธี มีกิจการอันได้บานเบิก ประกอบตกแต่ง ฉาบพอก หลอกล่อ ต่อเติม เพิ่มพูน มากมูล จนเหน็ดเหนื่อยหนักหนา อย่างน่าระทดท้อระย่อใจ ทว่าเขาก็ยังเสียเวลา ยังหาเรื่องทำ ทำ ทำ ทำกันให้เฝือ เฟ้อ ให้ยุ่งยิ่งขึ้นกันอยู่ อย่างไม่โงหู โงหัว สำหรับปุถุชน และเขาก็ยังมุ่งหน้าสร้าง ก่อ เพิ่มกันต่อ และต่อไปอีกไม่หยุดยั้งสำหรับปุถุชน หน้า 206 ก็เมื่อเรามีข้าว ผัก พืช ผลไม้ ถั่ว งาอะไรต่างๆอยู่พร้อมแล้ว เราก็กินเข้าไปอย่างนั้น ทุกวัน ทุกมื้อที่เราจะกิน ก็ไม่ได้กันแล้ว มันก็ให้มีอาการเบื่อ อาการไม่อร่อย อาการเซ็ง ซ้ำซาก จงรู้ไว้เถิดว่า อาการทั้งหลายดังกล่าวมาแล้ว เป็นต้นนั้น เบื่อบ้าง ไม่อร่อยบ้าง เซ็งบ้าง ซ้ำซากบ้าง อะไรพวกนี้นั่นแหละ เป็นความรู้สึกยึดถือ ยึดติดเอาเอง สักกายสมุทัย เป็นกิเลสตัณหาที่ตนสร้างขึ้นมา ทำทุกข์ให้แก่ตนเองโดยแท้ ถ้าแกงหม้อหนึ่งจะกินซ้ำไปอีก3 วัน ก็กินไม่ลงแล้ว มีอาการซ้ำซาก เบื่อจะต้องไปหาแกงชนิดใหม่มากิน ก็ทำไม ที่ข้าวก็ยังกินซ้ำอยู่ได้ทุกมื้อทุกมื้อ ไม่เห็นซ้ำซาก หรือเบื่อ ซึ่งมันก็แสนจะเซ็ง แสนจะซ้ำซาก เขาก็ไม่เคยคิด เพราะอะไร ก็เพราะไปทำความรู้สึกยึดถือ ยึดติดเอาเอง อย่างนั้นอย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนี้ โดยได้หลอก ได้ล่อ ให้ยึด ให้ติด ให้ผลักกันมานานเต็มทีแล้วในคนไทย กินข้าว ฝรั่งก็แปลข้าวไปเป็นขนมปัง แล้วก็ติดข้าว ติดขนมปังเป็นอาหารหลัก ส่วนอย่างอื่นซ้ำซากก็ชักจะเหม็นเบื่อ ก็ผลักดังนี้เป็นต้น ซึ่งล้วนแต่เป็นความหลงไปยึดมั่นถือมั่น หลงติด หลงผลักใส่ใจให้เป็นผิดอยู่ทั้งนั้น แล้วก็ตนเองนั่นแหละ เหน็ดเหนื่อย เป็นทุกข์ อันมา แต่ไม่มีปัญญา รู้เท่าทัน หรือรู้ให้แจ้งถึงเหตุ ผลแห่งความแท้จริงว่า อะไรเป็นเปลือก อะไรเป็นแก่น สิ่งที่แปรรูป แปลงรส เปลี่ยนกลิ่น ยักกระสายสัมผัสไปต่างๆ เพื่อหลอก เพื่อล่อกัน จนติด จนผลักมันอย่างไม่รู้เท่าทันจริงๆ นั่นแหละคือกามคุณ คือกิเลส ตัณหา โดยตรง โดยแท้ ทำไมคนจะกินข้าว พืช ผัก ผลไม้ ที่มันมีธาตุแท้ๆ ตรงๆ ที่จะนำเข้าไปใช้ในร่างกายอย่างถูกต้องแท้ๆ ไม่ผิด ไม่ประหลาดอะไร อย่างซ้ำซ้ำซากซาก ทุกวัน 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 ทุกวันไม่ได้ ทำไมจะต้องโง่ นักหนาจนต้องหลงรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสต่างๆ กันนัก คำว่าโง่ คำนี้แหละ คือความไม่รู้แท้ คืออุปาทานจริงๆ คือโมหะ หรืออวิชชา ที่จะต้องทำให้เป็นอริยะ ฉลาด ทำให้รู้จริง รู้แจ้ง ให้ได้ ถ้าเรามีข้าว มีถั่วเหลือง หรือถั่วลิสง มีผักสด เท่าที่จะหาได้ มีเกลือ หน้า 207 มีผลไม้ต่างๆ อันพึงจะหาได้ตามฤดูกาล แล้วเราก็กินมันอย่างนั้นทุกวันทุกมื้อ ร่างกายจะตายไหม ร่างกายจะบกพร่องไหม ลองคิดดูให้ดี เมื่อธาตุแท้ๆตรงๆ อันจะใช้ในร่างกาย มันเข้าไปครบพร้อมแล้ว มันก็ไม่มีปัญหาอะไร ซ้ำจะแสนสบาย สะดวก สะอาด ประหยัด อีกทั้งไม่สร้างความผูกพัน ไม่สร้างโทสะพยาบาทอาฆาตให้เกิด เพราะเราไม่ฆ่าสัตว์มากิน และถูกต้องตรงที่สุดก็คือ ไม่ไปโง่งม อวิชชา หลงรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสที่คนได้หลอกคนมานานแสนนานเหลือเกินแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในปาสาทิกสูตร ทีฆนิกาย ปาติกวรรค ข้อ 117 ว่า ดูก่อนจุนทะ มีฐานะอยู่ที่พวกปริพาชก ผู้ถือลัทธิภายนอกจากศาสนาของเรา จะต้องพูดใส่โทษพวกสมณะสักยบุตรของเราว่า เป็นผู้ประกอบสุขลิกานุโยค คือความประกอบตนให้เป็นสุขอย่างเดียว เมื่อพวกเขากล่าวใส่โทษอย่างนั้น พวกเธอควรจะถามเขาว่า